ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ที่เขื่อนหัวนานะครับอยู่ที่อำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาสมาทางอำเภอกันทรลมครับก็เลยสิถือโอกาสซื้อปลาครับพี่น้องก็เลยว่าคันซื้อปลาก็อยากซื้อที่มันอยู่หม่องที่มันเขาขายอีหลีนะครับด้านบนสิเป็นเขื่อนหัวนาครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับว่าเพิ่นขายปลาราคาจังไดเนี่ยครับผมอยากกินปลา ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำมูลนะครับถ้าจำบ่ผิดนะครับถ้าบ่ผิดพลาดนะครับไปเบิ่งกันครับ อันนี้ไงนี่ปลายังครับนี่
คะ
ปลายังครับจังซี่
ปลาปึง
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 ปลาปึงนะครับ
เรียกว่าปลาสวายปลาบึก
อันนี้ยังครับ
มีหัวปลาปึงมีปลาเพาะมีปลาโจกค่ะ
ปลาปึงนี่โลเท่าไหร่ครับ
ปลาปึงนี่โลละ250
ตอนหนึ่งกิโลตอน
ตัวนี้วะตัวนี้เป็นปลาเพาะเนื้อปลาเพาะตัวนี้จะเป็นปลาปึง
โอ้มีแต่หัวบ่ปลาปึง
มันหัวมันจะติดเนื้อ
ปลาขาวบ่มีค่ะปลาขาวบ่ได้ลงแหหน่อย
เนื้อหลายอยู่ โลละ250
มันมีไข่บ่แม่นั่น
นี่สองตัวนี่มี ต้มไว้แล้วค่ะ
ปลานกเขาค่ะ
ปลานกเขา
ปลานกเขาไป
อันนี้มันน้ำยังครับ
น้ำมูลค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวพี่เพิ่นเอาเพิ่นให้เก็บเงิน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปลา มาอยู่ที่เขื่อนหัวนานะ
ปลายังครับ
อำเภอกัน
ปลาโจก
ปลาโจก
เมื่อนี้แม่
นี่ปลาเนื้ออ่อน
ครับปลาที่แม่ค้าเขาขายเขาหามาขายนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันใหญ่สำไหน
เนื้ออ่อนโลเท่าไหร่ครับเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อน จะเหลืออยู่360นี่ค่ะ
ถุงละเลยถุงละโลเนาะเอาบ่
เขาลงใส่38เบิดแล้ว
ครับ
บานแม่น บานหน้ามันแห้ง
360เนาะตัวนี้เนาะ
ต้องขายเบิ่งว่า
เอาโลนึงด้วยครับโลนึง
ครับ เบิ่งมือผมนะครับเบิ่งมือผม ครับเมื่อเทียบแล้วเบิ่ง เบิ่งปลาครับ
อันถ้าผิดปลายังเนาะครับตัวนี้
ไงบ่ เบิ่งโอ้ครับปลามือผม
ปลาโจก
ปลาโจก
มันตัวหน่อย
แม่ปลาโจกจะมีสองใส่ใส่180กับใส่150บ่ได้ไปอีตูนี่โจก
อันนี้อีตู้บ่ครับ
แม่นค่ะ
เคยกิน
ไข่นะครับนี่
อันนี้อีตู้โลเท่าไหร่ครับ
150
150เนาะกลางมันหลายบ่ครับ
ก้างร้านกับก้างใหญ่กับก้างหลาย
อันนี้น้อยกว่ากลาง
เพราะกันใส่เพราะว่ามันเป็นปลากางปลา
เป็นยังไงข้าวแล้ว
เอามาใจ
เนื้ออ่อนโลนึง
เนี่ยมันจะ
ปลานกเขาค่ะ
ปลานกเขา
ปลาเนื้ออ่อน
ได้อยู่ทำไม
ตัวนี้เนื้อปลากาย
ร้อนเนี่ย
ตัวนี้หัวปลาปึง
อันนี้ก็ปลาปึ้งบ่ครับ
ครับตัวนี้ปลาปึงมีปลาข้างมีปลาข้าว
ปลาตัวใหญ่ของขนาดว่า
แม่น
ก็นี่ปลากดไข่บ่แม่
ตัวนี้ปลาขาแห้งค่ะ
โอ้ปลาขยง
ขะแยงค่ะโลละ 160
แล้วก็ เอาอย่างอีก
ปลาสูตรค่ะ
เห็นปะ
เอาปลาอย่าง
อันนี้ปลาอย่างครับ
ปลาเพาะ
ปลาเพาะ
แบบพี่เพิ่นเอาเนี่ยสองคน
อันนี้ปลาเนี่ย
ตัวนี้
จะลง
ไอ้
ปลานกเขา
ปลานกเขาปลาคมหัวหมิน
คือกันกับปลาอันนี้อยู่บ่ปลาสวาย
คล้ายๆปลาสวายบ่คล้ายๆปลาปืน
แม่ตลาด
ลองเอาไปต้ม
ต้มเนาะต้มเนาะครับผมนี้เนาะ
ต้มได้ค่ะ ต้ม
ต่างกับปลาสวายแห้งบ่
ต่าง
ต่าง
เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติแล้วก็
ปลาสวายนี่เนื้อมันนี่เขาก็เดียวมากเหลืองแบบเหลือง
ครับ
ถ้าจะต้มแนะนำให้เอาหัวไปนำ
หัวบ่ครับ
แมนหัวน่ะถุงเงิน80 บาท เดี๋ยวคนจะซับให้แล้วก็เอาเนื้อไปใส่น้ำโลกว่า
หัวใหม่
เอาไปต้มแล้วก็เอาเนื้อด้วย
จะได้ดี
เป็นจังได
ต้นเนื้อ
เอาแต่เนื้อ
เอาแต่เนื้อก็ได้ครับแม่
จ้าจะเนื้อ
เดี๋ยวผมสแกนจ่ายด้วยครับ
จ้าเอาชิ้นไหน
ทำมาแบบเป็นเม็ดเลยทีละ
ชิ้นเดียวปะคะ
ครับ
ชมเลยนะคะ
นี่ก็ ไอเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อนครับปลา
ปลายังเช็คเฉยๆครับผม
จำไม่ได้แล้ว
ชื่ออย่างไง
ปลาปึงปลาหนุก
ปลาเพาะปลาเพาะ
ปลาเพาะอ่ะครับวันนี้เอาคลิปมาฝากเพื่อนสนิทครับแวะมาสื่อคนไหนนะครับเพื่อน
ปลา ปลา
ไปแล้วครับ
ปลาไข่แง่
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งด้านบนเขื่อนหัวนานะครับ พอดีเมื่อกี้ซื้อปลาเสร็จแล้วครับ ว่าอยากเบิ่งบรรยากาศของทางเขื่อนนะครับช่วงนี้ก็มีคนมาตกปลาหลายครับ เบิ่งด้านหลังผมครับ ด้านหลังคือพี่น้องที่เพิ่นมาตกปลานะครับ ผมถามเมื่อกี้เพิ่นว่าตกปลากดนะครับ พี่น้องโอ้บรรยากาศอย่างงามครับยามแลงกับเขื่อนหัวนาครับโอดครับ ในบรรยากาศช่วงประมาณ4 โมงแลงครับพี่น้องวันนี้เบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับโอ้เขื่อนหัวนาครับ